สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาสอน เอาเสื้อฟรีนะทุกคนจะบอกว่ามันได้จริง ได้จริงนะทุกคนนี่ นะทุกคนนี่มันก็จะเป็นในนี้นะกดซีตัวนี้แล้วก็ กดไปคำนี้ แล้วมันก็จะอยู่ในนี้ทั้งหมด นี่นะทุกคน แต่เราจะให้ดูว่า เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหม ว่าเราอะไม่มีเสื้อนี้ เสื้อไหนเราจะเอาเสื้อไหนไปทำอะทุกคน นี่เห็นไหมว่าเราไม่มีเสื้อนี้ไอตัวสีเหลืองๆอย่างนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราให้ดู นี่ตัวสีเหลืองๆนั่นเราไม่มีทุกคนดูดิ ไม่มีเลย ก็คือเราจะบอกว่ามันได้จริง ให้เรากดเข้าไปใน Google เลย นี่ ไม่ใช่สิให้เรากดไปตรงนี้ก่อนนะทุกคน นี่ให้กดไปตรงนี้ นี่ต้องโหลดอันนี้มานะทุกคนแล้วก็ พิมพ์คำว่า อันนี้นะทุกคนให้ดู นี่คำอันนี้ ไม่ใช่นี้สิ นี่พิมพ์คำว่าอย่างนี้นะใช่ไหมทุกคนก็คือมันจะขึ้นอย่างนี้ถ้าอยากแบบอุ๊ยเห็นรูปภาพนั้นก็คือ แบบ สมมติอุ๊ยชุดนี้สวยจังกดตรงนี้ทุกคน3จุดนี่3จุดแล้วก็ กดคำว่าดาวน์โหลดรูป นี่นะทุกคนกดดาวน์โหลดนี่แล้วมันก็จะเข้ามาแล้วทุกคนนี่แล้วมันก็จะเข้ามาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปทำกันเลยเข้าไปใน Google นะทุกคน ก็พิมพ์คำว่า roblox แล้วก็ให้เรากดเข้าไปตรงนี้เลยนะ สีฟ้า ให้เรากดไปเลยนะทุกคน แล้วมันก็ขยายได้ นี่ให้เรากดไปข้างล่างตรงนี้ แล้วมันก็จะมีให้ใส่ชื่ออันข้างบนแล้วก็ข้างล่างก็ใส่รหัสนะทุกคน แล้วก็ให้เรา กดไปตรง3จุด นี้นะทุกคนกด แล้วก็กดคำว่า เว็บไซต์ นี่แล้วมันก็จะกลายเป็นคอมพิวเตอร์ ให้เราก็สร้างชุดเองได้เลย แล้วก็ให้เรากดคำนี้นะทุกคน นี่คำนี้เลย เนี่ยนะคะทุกคน แล้วก็เราก็ดูตรงนี้แล้วก็ให้เรากดคำนี้นะคะ นี่คำนี้ นี่นะทุกคนนี่อันที่เราทำเสื้อมาทั้งหมด ดูนะมันไม่มีเสื้อที่เหลืองๆนั่น นี่ทุกคนแล้วก็ เดี๋ยว กดคำนี้ นี่ เลือกไฟล์ แล้วก็ให้เรากดไปตรงนี้นะทุกคนนี่ไอสีน้ำเงินนี่ กดไปแล้วเราก็เลือกเราแบบเมื่อกี้เราบอกจะเอาสีเหลืองนี่ แล้วก็เราก็ต้องตั้งชื่อด้วยตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้ แต่ต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้น นะทุกคน แล้วก็เว้นด้วย มันต้องมีอะไรเว้นด้วย นี่แล้วก็ให้เรากดคำนี้เลย กดเลย แล้วมันก็จะขึ้นสีเขียว แต่ถ้ามันขึ้นสีแดงแปลว่ามันไม่ได้ เพราะตอนก่อนเราไม่ได้ ถ้าแบบมันขึ้นกากบาทนี้ก็คือเสื้อมันก็ไม่ได้ นี่แล้วก็ให้เรากดไปสีน้ำเงินตัวนี้ กดไปเลย นี่นะทุกคน แล้วก็รอได้ นี่แล้วให้พวกเรากดไปตรง อันนี้เลย ตัวคนตัวนี้นะทุกคน นี่กดเลย แล้วก็ให้รอ ทุกคนห้ามไปปรับตรงนี้นะเดี๋ยวตัวสูงขึ้น เราต้องเอาสูงเราจะได้ใส่ได้ นี่แล้วเราก็กดไปตรงนี้เลย กดตรงเสื้อ นี่กดเลยนะทุกคน เราต้องแบบเอาแต่เสื้อสีดำเท่านั้นน่ะ นี่นะ ก็อย่าลืมไปเปลี่ยนสีผิวเหมือนกันด้วยทุกคน ทุกคน ถ้าใครอยากทำกางเกงก็ไปกดตรงนี้นะ นี่เดี๋ยวให้ดู กางเกงก็คือ อันนี้อะแต่เราเอากางเกงไม่ได้ เราไปหากางเกงจาก ในนี้ไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าดูนะ นี่เราตอนนั้นเราหากางเกง roblox อย่างนี้นะทุกคน อ้าว กางเกง เราก็จะหาใหม่ กางเกงเกม นี่นะทุกคนเกม roblox แต่ว่าถ้าเราบันทึกแล้ว เราต้องเอาแต่กางเกงอย่างเดียวอ่ะทุกคน เราต้องเอากางเกงอย่างเดียว กางเกงอ่ะเราต้องเอากางเกงอย่างเดียวนะทุกคน เราก็ไม่รู้เหมือนกันทุกคน เราต้องเอากางเกงอย่างเดียวแบบไม่ได้เห็นอะไรพวกนี้ทุกคน อย่างนั้นเราก็เลยแบบทำกางเกงไม่ได้นะทุกคน นี่แล้วใน roblox เดี๋ยวเราก็จะได้มานะทุกคน นี่หลังจากทุกคนดูนะ หลังจากที่เราไม่มีไอสีส้มนั้นไหนอะ อ้าวแล้วสีส้มแล้วเราก็ต้องทำแบบ แล้วก็ออกแล้วก็เข้าใหม่นะทุกคน กดออกแล้วก็กดเข้าใหม่เลย เดี๋ยวมันก็จะมีเองถ้าไม่มีอ่ะแต่บางทีก็จะมีเองนะทุกคน นี่ เดี๋ยวเราให้ดู ต้องรอ ทุกคนเพราะเมื่อกี้เราทำการลองใส่ ใน Google แล้ว นี่นะทุกคน นี่ นี่นะทุกคนนี่เดี๋ยวเราให้ดูว่าตอนแรกเราไม่มีสีเหลืองถ้ามีมันจะขึ้นอันแรกเลยนะทุกคน นี่แล้วก็ ถ้าไม่ได้ก็แบบขึ้นมาแล้วก็จะมองไม่เห็นอ่ะ นี่อย่างเงี้ยทุกคน แต่ถ้าเรากดแล้วก็คือไม่ได้เราต้องใส่ข้างหลังด้วยนะทุกคน นี่สมมติเราเอาเสื้อแบบ เราใส่เสื้อนี้ ก็คือ เราก็ต้องแบบ ถ้าแบบเราไม่ใส่ก็จะโป๊โป๊นี่นะทุกคนนี่จะโป๊โป๊อย่างนี้ นี่นะเราก็ใส่นี่นะทุกคนสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเราไม่มีเงินนะบ๊ายบาย